นะครับท่าน สามารถอยู่ไหมครับท่านสามารถราชพลสิทธิ์นะครับ20 นาทีนะครับ เชิญนะ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมสามารถ ราชพลสิทธิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ผมขอพูดถึงเรื่องโครงการภายใต้ร่างพรบเงินกู้2 ล้านล้านบาท ท่านประธานครับการจัดสรรเงินลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งยังไม่เหมาะสม เพราะสัดส่วนการลงทุนสำหรับการขนส่งทางน้ำเพียงแค่ 1.5% ถือว่าน้อยมาก ทั้งที่การขนส่งทางน้ำถูกที่สุด อีกทั้งประเทศไทยของเรามีพื้นที่ชายฝั่งทะเลยาวถึง 2,614 กิโลเมตร และมีพื้นที่ริมแม่น้ำยาวถึง 1,750 กิโลเมตร เพราะฉะนั้น รัฐบาลจะต้องให้ความสำคัญด้วยการจัดสรรเงินลงทุนให้มากกว่านี้ การจัดสรรเงินลงทุนให้กับระบบรางมากที่สุดโดยมีสัดส่วนถึงประมาณ 80% นั้น ดูเหมือนว่ามีความเหมาะสม แต่พอดูรายละเอียดและพบว่า เป็นการจัดสรรตามภาคนิยม บนฐานแห่งความพอใจของฉันเอง ไม่มีหลักวิชาการด้านการขนส่งมารองรับเลย ไม่มีการจัดลำดับความสำคัญของโครงการตามความจำเป็นเร่งด่วน ท่านประธานครับรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ได้เขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ให้กับการขนส่งด้วยระบบราง เริ่มจาก ท่านนายกชวนหลีกภัยขออภัยที่เอ่ยนามท่าน สมัยรัฐบาลชวนหนึ่งได้เริ่มก่อสร้างรถไฟทางคู่ทั้งที่ในเวลานั้นมีงบประมาณจำกัดขอรูปที่หนึ่งครับ รูปนี้ท่านนายกชวนกำลังตอกหมุดวางรางรถไฟทางคู่บริเวณเชิงสะพานพระราม 6เมื่อตอนต้นปีพ.ศ. 2536 หลังจากนั้นท่านนายกชวนได้กลับมาสารงานต่อในสมัยรัฐบาลชวนสองด้วยการก่อสร้างรถไฟทางคู่4สาย 1. จากหัวหมากถึงฉะเชิงเทรา 2. จากตลิ่งชันถึงนครปฐม 3. จากบ้านภาชีถึงมาบกระเบา 4. จากบ้านภาชีถึงลพบุรี รัฐบาลต่อมาให้ความสนใจกับ รถไฟทางคู่น้อยมาก พูดได้ว่าที่เรามีรถไฟทางคู่ใช้กันอยู่ในเวลานี้ เป็นเพราะการส่งเสริมการขนส่งทางรางอย่างจริงจังโดยรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ จนกระทั่งมาถึงรัฐบาลอภิสิทธิ์ ท่านนายกอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะขออภัยที่เอ่ยนามท่าน ได้จัดให้มีแผนแม่บทเพื่อพัฒนาระบบราง ขอรูปที่2ครับ รูปนี้เป็นรายงานแผนแม่บทเพื่อพัฒนาระบบราง มีสาระสำคัญคือ 1. แผนแม่บทรถไฟความเร็วสูง5สายทาง จากกรุงเทพไปหนองคายกรุงเทพอุบลราชธานีกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพ ปะดังเบซาและกรุงเทพระยอง 2. แผนแม่บทรถไฟทางคู่ครอบคลุมทั่วประเทศเป็นระยะทาง 3,039 กิโลเมตรและ 3. แผนแม่บทรถไฟสายใหม่ทั่วประเทศ ท่านประธานครับรัฐบาลอภิสิทธิ์ได้อนุมัติงบประมาณกว่า 170,000 ล้านบาทสำหรับการก่อสร้างรถไฟทางคู่ระยะที่ 1 เป็นระยะทาง 767 กิโลเมตรซึ่งถือว่าเป็นงบประมาณมากที่สุด ที่มีการจัดสรรให้กับระบบราง พอมาถึงรัฐบาลปัจจุบัน รัฐบาลยิ่งลักษณ์ ท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรขออภัยที่เอ่ยนามท่าน ได้ใช้แผนแม่บทฉบับนี้เป็นกรอบในการก่อสร้างโครงการ ตามร่างพรบเงินกู้2 ล้านล้านบาท แต่ มีการเปลี่ยนแปลงบางส่วนอย่างมีนัยสำคัญ เป็นการเปลี่ยนแปลงบนฐานแห่งความพอใจของฉันเอง ซึ่งผมจะชี้ให้เห็นต่อไป ท่านประธานครับ รัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ ได้ให้ความสำคัญกับระบบรางไม่ใช่เฉพาะรถไฟฟ้ารถไฟระหว่างกรุงเทพกับต่างจังหวัดเท่านั้น แต่ยังให้ความสำคัญกับรถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอีกด้วย เพื่อขับเคลื่อนมหานครของเราด้วยรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน ขอรูปที่3ครับ รูปนี้ท่านนายกชวน สมัยรัฐบาลชวน2ปีพ.ศ. 2542 ได้กดปุ่มเปิดหัวเจาะอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินสายสีส้มจากหัวลำโพงถึงบางซื่อ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินสายแรกของประเทศไทยที่พี่น้องประชาชนได้ใช้เดินทางกันอยู่ทุกวันนี้ รูปที่4ครับ ขอรูปที่4ครับรูปนี้ท่านนายกชวนในสมัยรัฐบาลชวน2ปีพ.ศ. 2542 ได้เปิดเดินรถไฟฟ้า BTS ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าสายแรกของประเทศไทย รถไฟฟ้าสายนี้เริ่มก่อสร้างในสมัยรัฐบาลชวนหนึ่ง ท่านประธานครับพูดถึงรถไฟฟ้า BTS แล้วผมจำเป็นต้องพูดถึง การต่อเส้นทางรถไฟฟ้า BTS จากฝั่งพระนครไปสู่ฝั่งธน โดยผู้บริหารกรุงเทพมหานครจากพรรคประชาธิปัตย์ เริ่มจากสมัยท่านผู้ว่าอภิรักษ์โกษโยธินขออภัยที่เอ่ยนามท่าน ท่านได้ต่อเส้นทางรถไฟฟ้า BTS จากฝั่งพระนครข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปถึงวงเวียนใหญ่ ต่อจากนั้น ท่านผู้ว่าหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรได้สารงานต่อโดยต่อขยายรถไฟฟ้า BTS ไปถึงบางหว้าบนถนนเพชรเกษม เป็นผลให้ชาวฝั่งธน ไม่ต้องทนรถติดอีกต่อไป และมีโอกาสได้ใช้รถไฟฟ้าเหมือนกับชาวฝั่งพระนคร แต่กว่าจะต่อรถไฟฟ้า BTS ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาระยะทางสั้นๆแค่ 2.2 กิโลเมตรได้ และกว่าจะได้เป็นรูปนี้ คือรูปที่ 5 เป็นรถไฟฟ้า BTS เชื่อมระหว่างฝั่งพระนครกับฝั่งธน ก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคบนเส้นทางพัฒนานานับประการ ซึ่งสามารถอธิบายได้ด้วยรูปที่ 6 ครับ ขอรูปที่ 6 ครับ ท่านประธานลองอ่านดูเองนะครับว่าใครเป็นคนขัดขวางการต่อขยายรถไฟฟ้า BTS ไปสู่ฝั่งธน รูปที่ 7 ครับ ลองอ่านดูนะครับว่าใครเป็นคนแช่แข็ง ส่วนต่อ BTS ไปฝั่งธน ขอรูปที่ 8 ครับ รูปนี้แหละครับ การ์ตูนนี้เขียนว่าเห็นชาวบ้านเขาลำบาก ท่านคงมีความสุข ชาวบ้านหมายถึงคนฝั่งธนครับ ท่านประธานครับ พูดถึง รถไฟฟ้าพูดถึงผลงานของ พูดถึงผลงานของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ พูดถึงผลงานเฉพาะของรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้ครับผมจะต้องพูดถึงผลงานของรัฐบาลพรรคไทยรักไทยด้วยครับ ในช่วงที่รัฐบาลพรรคไทยรักไทย เป็นรัฐบาลตั้งแต่ปีพ.ศ. 2544 จนถึงพ.ศ. 2549 เป็นเวลา 6 ปีนั้น มีกระแสข่าวเกี่ยวกับรถไฟฟ้าอยู่เป็นระยะระยะเช่น 1. จะทุบตอม่อโฮปเวล 2. จะลดค่าโดยสารรถไฟฟ้าเหลือ 15 บาทตลอดสาย 3. จะซื้อกิจการ รถไฟฟ้า BTS และรถไฟฟ้าใต้ดินคืนจากเอกชนโดยอ้างว่า เพื่อทำให้ค่าโดยสารถูกลงและ 4. จะก่อสร้างรถไฟฟ้าให้ได้ระยะทาง 250 กิโลเมตร 250 กิโลเมตรภายใน 6 ปีหรือภายในปีพ.ศ. 2552 โดยใช้วงเงินกว่า 4 แสนล้านบาท แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ จะพูดเช่นนั้นคงไม่ถูกต้องนัก เพราะอันที่จริงรัฐบาลพรรคไทยรักไทยเป็นผู้ริเริ่มโครงการ Airport Link เชื่อมมักกะสันสู่สุวรรณภูมิ โดยใช้มักกะสันเป็นสถานีเช็คอินการเดินทางทางอากาศในตัวเมือง ที่วันนี้แทบกลายเป็นเมืองร้าง มีผู้ใช้บริการน้อยมากแค่วันละประมาณ 20 คนเท่านั้น ถ้าเป็นในหน้าเทศกาลก็เพิ่มขึ้นถึง 2 เท่าหรือ 40 คนเท่านั้น รถไฟ Airport Link ก็มีผู้โดยสารน้อย เป็นการสร้างหนี้ก้อนใหม่ก้อนใหญ่ให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทย ท่านประธานครับรัฐบาลยิ่งลักษณ์ได้ทดลองใช้ 20 บาทตลอดสายกับ Airport Link โดยเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ 30 กันยายน 2555 แต่ไม่ได้ผลต้องเลิกใช้ในวันที่ 31 ธันวาคม 2555 หรือทนใช้ได้เพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้น เพราะฉะนั้น 20 บาทตลอดสายจึงล้มเหลวไม่เป็นไปตามที่พรรคไทยรักไทยได้หาเสียงไว้และ 20 บาทตลอดสายจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ มาถึง รัฐบาลอภิสิทธิ์ท่านนายกอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ ได้ก่อสร้างรถไฟฟ้าตามแผนแม่บทที่มีการจัดทำโดยรัฐบาลที่ผ่านมา ท่านไม่ได้สั่งให้สำนักงานนโยบายและแผนการจราจรและขนส่งหรือสนข.ศึกษาใหม่ให้สิ้นเปลืองทั้งเงินและเวลา ท่านไม่ได้สั่งให้สนข.ปรับเปลี่ยนเส้นทางเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับผู้หนึ่งผู้ใด ท่านเริ่มก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงจากบางซื่อถึงบางใหญ่ซึ่งอีกไม่นานนี้แหละครับพี่น้องประชาชนจะได้ใช้บริการ นอกจากนั้นท่านได้เริ่มประมูลก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินช่วงหัวลำโพงบางแคและช่วงบางซื่อถึงท่าพระ
ประท้วงอะไรครับ
ท่านประธานครับผมจิรายุห่วงทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต 18 คลองสามวาครับขอประท้วงท่านผู้อภิปรายตามข้อบังคับข้อ 61 ครับท่านมาอวดผลงานทำไมครับแล้วท่านก็มาโจมตีรัฐบาลนี่เพิ่งอยู่ได้ปีกว่าท่านประธานครับ20 บาทก็กำลังจะทำที่ท่านพูดมาเนี่ยท่านอุปโลกหมดเลยนะครับผมไม่อยากขัดคอท่านครับแต่ว่าเอาแค่พรบเงินกู้ฉบับนี้ได้ไหมครับท่านประธานครับ
คือท่านประท้วงว่าไม่อยู่ในประเด็นที่ประชุมปรึกษาหารืออยู่ใช่ไหมครับ ท่านกำลังลำดับเรื่องอยู่ผมนั่งฟังอยู่นะครับอดทนฟังนิดหนึ่งนะครับ ว่าท่านจะเข้าตอนไหนนะครับเชิญต่อครับ
ครับผมพูดมาถึงรถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วนะครับพูดมาถึงในสมัยท่านนายกอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ หลังจากนั้นครับมาถึงท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรขออภัยที่เอ่ยนามท่าน ผมเศร้าใจ และสงสารพี่น้องประชาชนคนยากคนจน เพราะรัฐบาลนี้เตรียมที่จะเวนคืนที่ดินเพื่อก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้ม เป็นการเวนคืนเกินความจำเป็น เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีส้มนั้นผมไม่ได้คัดค้าน ผมเห็นด้วยเพราะเห็นว่าจะมีบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงการเดินทางระหว่างฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกของกรุงเทพ มีเส้นทางผ่านพื้นที่สำคัญเช่น มหาวิทยาลัยรามคำแหง ศูนย์วัฒนธรรม ห้วยขวาง ดินแดง ประตูน้ำ ยมราช หลานหลวง สนามหลวง และโรงพยาบาลสิริราชเป็นต้น ท่านประธานครับ โดยปกติการเวนคืนที่ดินเพื่อก่อสร้างทางขึ้นลงสถานีรถไฟฟ้า จะมีการเวนคืนเพียงแค่ประมาณ 100 ถึง 200 ตารางวาเท่านั้น แต่สำหรับรถไฟฟ้าสายสีส้มนี้ รัฐบาลจะเวนคืนถึงทางขึ้นลงละกว่า 4 ไร่กว่า 5 ไร่ก็มี เป็นการเวนคืนเกินความจำเป็นทุกสถานีทั้ง 29 สถานี สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนคนยากคนจนเป็นจำนวนมาก ที่รัฐบาลทำเช่นนี้ก็เพราะว่า ต้องการนำพื้นที่ไปพัฒนาเชิงพาณิชย์ พูดได้ว่าเป็นการหารายได้ แต่เป็นการหารายได้บนคราบน้ำตาของพี่น้องประชาชนคนยากคนจน ท่านประธานครับ ไม่มีใครสามารถอย่างรู้ ได้ว่า ความเจ็บปวดจากการเวนคืนเป็นอย่างไร คนที่รู้ได้ดีที่สุดก็คือคนที่ถูก เวนคืนเท่านั้นครับ ท่านประธานครับมาถึงเงินกู้2 ล้านล้านบาท ผมถือว่า เป็นการจัดสรรเงินลงทุนอย่างไม่เป็นธรรม เพราะเป็นการจัดสรรตามภาคนิยม ยกตัวอย่างเช่นการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง แผนแม่บทรถไฟความเร็วสูง จัดทำขึ้นในปีพ.ศ. 2553 โดยสนข.และรฟท.มีหลักวิชาการด้านการขนส่งรองรับ ได้ผลสรุปดังนี้ครับขอรูปที่10ครับ รูปที่10ครับ เป็นตารางสรุปผลการศึกษา นี่คือเป็นสรุปผลการศึกษารถไฟความเร็วสูงจัดทำโดยสนข.และรฟท.ช่องแนวตั้งช่องที่1คือเส้นทางมี5เส้นทางจากกรุงเทพถึงหนองคายกรุงเทพถึงอุบลราชธานีกรุงเทพประดังเบซากรุงเทพเชียงใหม่และกรุงเทพระยองช่องที่2คือระยะทาง ช่องที่3คือราคาเฉลี่ยต่อกิโลเมตรดูไว้ให้ดีนะครับว่าราคาเฉลี่ยนั้นประมาณ300ล้านบาทต่อกิโลเมตร ช่องที่4คือจำนวนผู้โดยสารต่อวันช่องที่5ช่องสุดท้ายคือ ผลตอบแทนทางด้านเศรษฐกิจหรือ EIRR หมายความว่าเป็นผลตอบแทนที่ประเทศชาติโดยส่วนรวมจะได้รับจากการประหยัดการใช้พลังงานน้ำมันเชื้อเพลิงประหยัดเวลาลดอุบัติเหตุและ ลดมลภาวะ จะเห็นได้ชัดว่าขอรูปนี้ฮะผมต้องการแสดงตัวเลข EIR นะฮะ จะเห็นได้ชัดว่า EIRR ของเส้นทางจากกรุงเทพถึงหนองคายสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง ส่วน EIRR ของเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่นั้นอยู่อันดับที่ 4 นั่นหมายความว่าจะต้องก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเส้นทางกรุงเทพหนองคายเป็นอันดับแรก แต่หลังจากที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์เข้ามารับตำแหน่งได้ไม่นาน ก็มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาว่า จะก่อสร้าง รถไฟความเร็วสูง4เส้นทางเอารูปลงได้ครับ ก็คือ 1 จากกรุงเทพถึงเชียงใหม่กรุงเทพถึงโคราชกรุงเทพถึงหัวหินและกรุงเทพถึงพัทยา เป็นการเปลี่ยนแปลงลำดับความสำคัญของโครงการ โดยไม่มีการศึกษามารองรับ เป็นการเปลี่ยนแปลงตามความพอใจของฉันเอง ทั้งที่เส้นทางจากกรุงเทพไปหนองคาย มีความเหมาะสมมากที่สุดแต่กลับจะสร้างเส้นทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เป็นอันดับแรก พี่น้องชาวอีสานจำไว้ดีนะครับว่า รัฐบาลนี้ รักคนอีสานน้อยกว่าคนเหนือ ท่านประธานครับ การต่อขยายรถไฟความเร็วสูงจากเชียงใหม่ ไปคุนหมิงทำได้ลำบากทำได้ยากเพราะมีปัญหาทางภูมิประเทศ ต่างกับกันต่อจากหนองคาย มีความพร้อมมากกว่า จีนเองก็ต้องการเชื่อมมาทางนี้ ลาวก็ต้องการให้มีรถไฟความเร็วสูงผ่านเมืองหลวงของเขา ถ้าเชื่อมไปสู่จีนไม่ได้ ยุทธศาสตร์การเชื่อมไทยสู่โลกหรือ connectivity ที่รัฐบาลนี้คุยนักคุยหนาก็จะล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่า สุดท้ายก็จะเป็นการเชื่อมระหว่างกรุงเทพกับเชียงใหม่เท่านั้นพรบเงินกู้ฉบับนี้ ก็จะถูกครหาว่าเป็นพรบเงินกู้ฉบับบ้านเกิดเมืองนอนของดิฉัน ท่านประธานครับ การก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงระยะทางสั้นๆจากกรุงเทพไปโคราชกรุงเทพไปหัวหิน จะล้มเหลว เพราะแข่งกับถนนหรือรถยนต์ไม่ได้การศึกษาของสนข.และรฟท.ก็ยืนยันเช่นนั้น ทำอย่างนี้จะเสียของนะครับท่านประธาน ผมเองนั้นก็อยากให้ประเทศไทยของเรามีรถไฟความเร็วสูง แต่เป็นห่วงว่าจะมีผู้โดยสารน้อย เหมือนกับแอร์พอร์ตลิงก์ ด้วยเหตุผล2ประการคือ 1.
เรามีคู่แข่งที่น่ากลัวนั่นก็คือสายการบินต้นทุนต่ำซึ่งมีค่าโดยสารพอๆกับรถไฟความเร็วสูง 2. ประเทศไทยของเรานั้นมีเนื้อที่กว้างขวางถึงกว่า 500,000 ตารางกิโลเมตรและพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบ เป็นผลให้พี่น้องประชาชนตั้งบ้านเรือนกระจัดกระจายส่วนใหญ่แล้วอยู่สองข้างทางถนน ต่างกับประเทศที่ใช้รถไฟความเร็วสูงได้สำเร็จเช่นญี่ปุ่น เขามีพื้นที่แค่ประมาณ 60% ของเราและพื้นที่ส่วนใหญ่นั้นเป็นที่สูงเป็นภูเขา มีพื้นที่ราบแค่เพียง 20% เท่านั้น ในขณะที่เขามีประชากรถึง2เท่าของเราเป็นผลให้ พี่น้องประชาชนของเขานั้นตั้งบ้านเรือนถิ่นฐานอย่างหนาแน่นอยู่สองข้างทางรถไฟ เป็นผลให้มีผู้ใช้รถไฟความเร็วสูงเป็นจำนวนมาก ด้วยความเป็นห่วง ที่เกรงว่าจะมีผู้โดยสารน้อย ผมจึงอยากให้รัฐบาลให้ความสำคัญกับรถไฟทางคู่มากกว่ารถไฟความเร็วสูงด้วยการจัดสรรเงินลงทุนก่อสร้างรถไฟทางคู่ให้ครอบคลุมทั่วประเทศตามแผนแม่บทที่รัฐบาลอภิสิทธิ์จัดทำไว้เป็นระยะทาง 3,039 กิโลเมตร หากมีเงินเหลือ ก็นำมาก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงท่านประธานครับผมเป็นห่วงเรื่องราคาค่าก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง ในปีพ.ศ. 2553 สมัยท่านนายกอภิสิทธิ์นั้นราคาเฉลี่ยตกกิโลเมตรละประมาณ300ล้านบาท แต่เวลาผ่านไปไม่ถึง3ปี ราคานี้ก็กระโดดสูงขึ้น ไม่ใช่เป็นแค่การกระโดดสูง แต่เป็นการกระโดดค้ำถ่อ เพราะราคาต่อกิโลเมตรเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ600ล้านบาทหรือเพิ่มขึ้น1เท่าตัว ท่านประธานครับ พี่น้องประชาชนคนใช้รถไฟเขาอยากรู้ว่า เงินกู้2ล้านล้านบาทนั้น จะยกเครื่องรถไฟไทยได้หรือไม่ หรือจะยังคงเป็นเหมือนในรูปที่11ผมขออ่านนะครับ อนิจจา120ปีรถไฟไทย วิ่งถอยหลังฉี่ฉุนถึงไม่ถึงก็ช่าง หรือในรูปที่12ครับ รูปที่12จารุพงษ์เสียหน้าถูกโวยรถไฟไทยอืด19ชั่วโมงถึงเชียงใหม่ จารุพงษ์หมายถึงท่านจารุพงษ์เรืองสุวรรณขออภัยที่เอ่ยนามท่านท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านเดินทางไปเชียงใหม่ใช้เวลานานถึง19ชั่วโมงยิ่งกว่าบินไป LA เสียอีก ท่านประธานครับโดยสรุป ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ที่จะกู้เงินโดยออกเป็นพรบเงินกู้2 ล้านล้านบาท และเห็นว่ารัฐบาลจะต้องนำเงินกู้นี้เข้าสู่พรบงบประมาณประจำปี ซึ่งสามารถทำได้แต่รัฐบาลไม่อยากทำ และก็ไม่ได้แสดงเหตุผลให้ชัดเจนว่าทำไมไม่ต้องการทำ และเห็นว่ารัฐบาลจะต้องจัดลำดับความสำคัญของโครงการใหม่ ตามความจำเป็นเร่งด่วน และที่สำคัญก็คือรัฐบาลต้องเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเข้าร่วมทุน เพื่อลดภาระความเสี่ยง ลดภาระทางการเงินของภาครัฐขอบพระคุณครับ